ที่เขาต้องการครับคือชีวิต เพราะเป็นคำสั่งของราชบุตรเทพฤทธิ์ นะครับ จะทำเป็นผลสำเร็จหรือไม่ ครับติดตามชมการแสดงกันไปเรื่อยครับน้อง
ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าขององค์เทพราช เพื่อความเป็นใหญ่ขององค์เทพ เก้าหม่อมฉันจำเป็นเลย ที่ต้องนำชีวิตของพระองค์ไปทูลถวายเพราะฉะนั้น อย่าอยู่ต่อไปเลย
เหมือนใครมาปลุกให้พระองค์ได้รู้สึกตัวนะครับ
เดี๋ยว
เอาเฮ้ย ครับเดี๋ยวก็สู้ครับรับรางวัลนิดหนึ่งครับ ครับขอบคุณครับ ครับบอกเป็น ของขวัญวันเกิดนะครับ
อ้าวเฮ้
ให้กับพระเอกน้องปิ๊กของเราครับครับขอบคุณพี่สาวครับเอาให้ดาวร้ายด้วยนะครับขอร้องอย่าทำอะไรน้องปิ๊กนะ ขอบคุณนะครับ
หลบหลบเรียกไม่หน่อย เจ้ากล้าดีมาก เข้ามาหน้าที่นี้มาตามสมองของเราเทพราชมึงเข้าได้แต่ออกยาก
อ้าวเฮ้
เอ้า เฮ้ มีคนรักคุณผู้ชมตามจับด่วน
เฮ้ย นี่
เอ้า
เฮ้ย รอรอ
เอ้า เฮ้เอาเฮ้ เอาเฮ้
ช้า
เร็วเข้า หยุด ยกมือขึ้น
อะไร
ห้ามขยับไปเด็ดขาด หากไม่เชื่อฟังคำพูดเราไม่ได้ตายดีแน่
เดี๋ยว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 
นี่
โอ้ยจะขยับ
ใครเนี่ย
ขยับทำไมวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ชาย ไม่รู้เรื่องนะ
มีเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้กูโดนกูโดนปล้น
มีเรื่องอะไร
เฮ้ย
โดนปล้นแล้วก็
โดนปล้นเนี่ยเนี่ย
เออ
นี่นี่เป็นใครเนี่ย
ไอ้หนูแปลกหน้าทั้งสาม เมื่อสักครู่มาคนเดียว ไปตามเพื่อนมาหนึ่งคนหมายหนึ่งตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
คน
เดี๋ยวก่อน
นี่คิดจะฆ่าเราด้วยเรื่องอะไรกันตอบมา
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
รางวัลใคร
ฉันทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยหยุดอย่าไปไหน
กูไปเอาตังค์ กูคงหยุดไม่ได้แล้วเรื่องตังค์เนี่ย
ใครเหรอพี่
ไม่รู้
นี่บอกให้มันรู้เลยว่าเราเป็นใครบอกมันไปเลย
ใส่หมด
มันจะได้เกรงกลัวแล้วมั้ง
เฮ้ย
เรามียศมีตำแหน่งแล้วนะ
แล้วก็ยกตำแหน่งแล้วเขาจะเชื่อวะ
โอ้โห
เฮ้ย อย่าอย่ามองข้างหลัง ต่อมาจะฆ่าเราเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนเลยหนุ่ม เอ็งพูดจา ดูด้วย ว่าเจ้าอ่ะ
เดี๋ยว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 
พูดอะไรแก้วแก้ว
มึงคนประเทศไหนแก้วอ่ะ
ว่าเจ้า
เออ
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 กำลังพูดจากับใคร ฮะ
ข้าพเจ้าไม่รู้หรอก
เฮ้ย
เจ้าเป็นใครอ่ะ
เอาเอา
ของเขา
ข้าพเจ้า
เออมันยังแก้วได้เลย ท่านเป็นใครใหญ่มาจากไหนกันฮะ
ฮะ ข้าใหญ่อยู่แล้ว
เป็นใครอ่ะ
คนในสถานที่ยังรู้จักข้า
บอกมาไปเลยเพื่อน
ใครเป็นใครชื่ออะไรใหญ่มาจากไหน
จำไว้ให้ดีไอ้น้องชาย
รอฟังเจ้าอยู่
ข้าคือ
บอกเขาไป
สมชาย ทหารองครักษ์ของ
กูชักเกลียดพี่กูซะแล้ว
เออพูดจาทำไม
เทพประธาน
รู้จักหรือเปล่า
รู้จักไหมน้อง
เป็นทหารของเทพประธาน แล้วเข้ามาที่นี่ต้องการพบใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
อย่าใช้คำพูดกับพี่แบบนั้นน้องชาย ขอให้น้องจงบอกว่าพี่ ต้องการมาหาใครมากกว่า
ต้องการมาหาใคร
พี่ต้องการมาหา จอมกษัตริย์ เทพราช
ไม่รู้จักหรอก
เพื่อนมึง
รู้จักหรือเปล่า
ใครเนี่ย
เพื่อนมึงรู้จักเทพราชด้วยเหรอ
เฮ้อ
รู้จักไหมน้อง
ฮะ
เห็นหน้านี่จำได้เลยใช่ไหม
บอกมาไหมเนี่ย
จะบอก
บอกไปดิพี่
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย บอกตรงเมื่อก่อนมันไม่ชื่อไอ้เทพราชนะ
ชื่ออะไรวะ
มันชื่อ
มันชื่ออะไรนะ
ไอ้ปื๊ด
เออ
เนี่ยตบหัวไอ้ปื๊ดตลอดเนี่ยแย่งยางลบไปกินไงบ้านจนไงไม่มีไม่มีอะไรไงอิจฉาคนรวยไง
ทำไม อ่าฮะ
เอียแย่งแย่งยางลบไปกินปั๊บตบโอ้ยไอ้ไอ้เบื้อไอ้ไอ้ไอ้เตี้ย
ตบ
โอ้โห
อ๋อตบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ตบ ตบซะ ยางยางลบกระเด็นออกปากเลยน้องชายโอ้โหพี่เป็นเพื่อนซีกันมามาก
โอ้เป็นเป็นเพื่อนเจ้าต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ทั้งสามคนใช่ไหม
เออมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วน้องชายนี่บอกเลยนะยศถาเดินดาศักดิ์ของพี่มันคุ้มหัวน้องแล้วน้องชื่ออะไร
เออ ครับพี่
อาจจะ
ผมบอกพี่แล้วว่าผมเป็นใครนะ
เฮ้ย
ในนามของข้าพเจ้าเนี่ย ในนามองค์ราชบุตรเทพราช นี่คือพระแสงอาบยาสิทธิ์
นี่พวกมึงเป็นใครกันเนี่ยฮะ
อ้าวเฮ้ย
โอ้โห
รู้
บอกพระเจ้าค่ะ จับพวกมันไปตัดหัวเลยพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นก่อนอรชร
เออ ก็พูดไป
อรชรใจเย็นก่อน
ไม่ใช่พระเจ้า
มึงเหมือนมากตอนนี้
เออขอ
นั่งก่อน
นั่งลง
ขอเดชะของฉันไม่รู้เรื่องจริงฉันไม่ไม่รู้ว่าพระองค์เป็นเป็นเจ้าก็เลยผมฉันก็เลยพูดไป
ชื่ออะไรนะสมทวย
สมสมชาย
สมชายมึง
สมถวยชื่อ
ไอ้นู่นล่ะ
บัญชาพระเจ้าค่ะ
สมชายสมทวยบัญชา
พระเจ้าค่ะพระองค์
เมื่อสักครู่มาแอบอ้างหรือเปล่า ว่าเป็นองครักษ์ของเทพประธาน
โอ้ ก็ผมไม่ได้แอบอ้าง
ไม่ได้แอบอ้าง
หลักฐานต้องมีขอดูหน่อย
หลักฐานอยู่ไหนเล่า
หลักฐาน
อยู่กับมึง
กระดาษไม่ได้อยู่
อยู่มึงอ่ะอยู่อยู่ฉันบอก
ถ้าไม่มี
พี่อ่ะ
นี่ไง
จำจำศัพท์ให้ผมได้หรอ
นี่คืออะไร
เออ เออคือ
อะไร
เออพระกระดาษครับ
พระกระดาษ มึงก็เรียกกระดาษไปเลยหมดเรื่องไปแล้ว
ก็มีพระด้วย
นี่คือ
พระกระดาษ
ยืนยันว่าเป็นองครักษ์ของเทพประธาน
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นลายมือของเทพประธานใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่ใช่มึงหัวขาดแน่ขอดูก่อน
หาเรื่องใส่ตัวแล้วนะพี่สมชายนะ
ไม่รู้มึงบอกเนี่ย
อืมเป็นความจริง
องค์เมื่อกี้ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ฟังเขาเล่าเรื่องไม่ทีรู้แล้ว ขอบใจมาก ที่ตามมารักษาข้าพเจ้าเทพราช
ครับ
ตอนนี้เขามั่นใจแล้ว ในเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ มีคนลอบทำร้ายเรา น้องเราไม่ใช่คนผิดแน่ๆแต่เราเป็นห่วงเทพประธานเพราะฉะนั้น
แน่นอนครับ
เราจะออกจากเสลภูมินครเพื่อติดตามหาเทพประธานกลับมาครองราชย์ให้ได้
เออ ขอเดชะเออเจ้าครับคือว่าถ้าเกิดว่าเจ้าไปแล้วอ่ะ ใครจะดูแลที่นี่ล่ะครับ
ถูกต้องเสลภูมินครจะขาดคนปกครองและดูแลไม่ได้
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น ขอมอบหน้าที่เจ้าทั้งสามคนเป็นถึงผู้สำเร็จราชการ
อุ้ย ผมไม่เอาหรอกครับ
อ้าว
ผมเป็นทหารองครักษ์ก็พอแล้ว
ทำไมอีกอ่ะ
ไอ้นี่ก็เรื่องมาก
ผมไม่ต้องการอะไรที่มันมาเบียดเบียนกันผมไม่ชอบ
เฮ้ย ผู้สำเร็จราชการเนี่ย ก็คือว่าเทียบเท่าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ยามที่พระองค์ท่านไม่อยู่สั่งการแทนได้
นี่
ใหญ่กว่าองครักษ์ตั้งเยอะ เงินเดือนเงินเดือนนี่หลายแสนนะ องครักษ์แค่สี่ห้าหมื่นเอง
งั้นผมงั้นเป็นเลยพี่เป็นเลย
ผมผมผมไม่ยิงเกินไม่ได้ผมตายทุกคนเลยพี่
อยากเป็นอะไรอ่ะ
ผมอยาก ผมอยากผม
เขาว่าเพื่อนมึงบ้าแล้วล่ะตอนเนี้ย
ผมอยากเป็นผู้สำเร็จราชการครับ
บทราชการ
อยากได้เงินครับ
เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะยามที่เราไม่อยู่ฝากเสลภูมินครเอาไว้ด้วย นี่คือพระแสงตัวแทนข้าเทพราช
ผม
มอบให้เจ้าเก็บเอาไว้
ขอพระทัยพระพงศ์
เราฝากไปด้วยเราจะรีบไปรีบกลับ
เป็นอะไรพี่ ออกมาจากบ้านในวันเดียวไปถึง มียศมันฐานะศักดิ์ใหญ่โตเลยนะ
เทพราชขอลาเพื่อจะตามหา น้องชาย
เดี๋ยวว่า
พระ จะปลอม ตัวไป ด้วยหัวใจ ตั้งมั่น
ขอเดชะ ฝ่าพระบาท
เราฝากไว้ด้วย
องค์เทพพระราชฟ้าชาย
เก็บไว้ดี ไอ้จ้วย ไปกับเรา
คราวนี้จะขอรับใช้
เทพทอง
จะไม่ยอมให้ใคร โจทาน
เมื่อเป็นคำสั่ง องค์ราชา
ฝากหน้าที่กับเจ้าสองคน
สมชายก็ไม่กล้า จะขัด เพราะเป็นคำสั่งของจอมกษัตริย์กล้าจะ ไม่ทักไม่ค้าน
จะออกตามหา น้องพี่ มาเข้าพิธี แต่งงาน
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
องค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ ไปไปกันดูกันเลยกู มีเพื่อนในมึง
ไปพี่
มึงไม่มีไม่มีน้องมึง
เฮ้ย เฮ้ยนี่ผมน้องพี่เนี่ย
ไม่รู้
ครับ